ซอยยิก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 ซอยทีทียิงลีรู้ไหมห่างพักไอ้กล้ามใหญ่ๆสาวๆติดใจ ต้องซอยยิกยิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเสียงเหมือนแอนนาเนาะ
เออเขาเป็นคนจีนเหมือนกันไง
อ๋อเหรอ
คนจีนเหมือนกันรู้จักแอนนาไหมฮะ
เอ๊ะแอนนารู้จักกันสเนียดกันเลยมาจากภูเขาที่ว่ายน้ำมาแข่งกันมาเลย ขโมยหมองไปด้วยขโมยเสือไปด้วยเพราะว่าเนี้ยตามหาตัวอยู่
แอนนาหาแอนนาหาอ่างเถอะ
อ่างเถอะ
นี่ เป็นไงมั่งอ่างช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้ออกรายการทีวีเลย สบายดีนะ หวังว่าพี่จะเอาไปเล่นด้วย
อ่างต่อไปนะ
โอ้โหพี่เองนะครับช่วงนี้นะ ไม่ออกหลายรายการแล้วขอร้องว่าตอนนี้อ่างกลับมาแล้วอ่างพร้อมจะทำงานแล้วขอให้พี่น้องชาวยืมมวงลงด้วย
สื่อมวลชน
เออนั่นแหละให้โอกาสอ่างเถิดเทิงว่าอ่างมาจริงๆ
พี่ติ๊กทำไมพี่ติ๊ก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 
โอ้ถ้าติ๊กต้องร้องเพลง
ติ๊กชิโร่ร้องเพลงได้ บอกเนื้อปั๊บร้องปั๊บเลย
ร้อง
พี่ติ๊กร้องโปรโมทรายการได้ไหม
อ๋อ
อ่า
คุณพูดอะไรกับผม
เชิญให้ดูลูกทุ่งทีวีพูสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
มาดูรายการนี้
มาดูรายการนี้
ลูกทุ่งทีวีพู
ลูกทุ่งทีวีพู
ไทยทีวี
ไทยทีวี
กดเลขเจ็ด
กดเลขเจ็ด
ดูได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
ดูได้ทั่วบ้านทั่วเมือง
ทุ่มยี่สิบ
ทุกยี่ฮะ
ทุ่มยี่
ทุ่มยี่สิบ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
นักร้องลูกทุ่งเยอะมาก
นักร้องลูกทุ่งเยอะ
ตลกก็มา
ตลกก็มา
ลิเกก็มา
ลิเกก็มา
อีแจวก็มา
เซลก็มา
พระอาจารย์แม่ไม่พอใจมาก
อาจารย์ว่าเวลาเราล้อเลียนใครอาจารย์ว่ามันดูไม่ดี เราต้องให้เกียรติไปจริงเหรอลูกเวลาเราจะไปล้อเลียนใครเราต้องขอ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 ประทานอภัยวันนี้อยากจะเล่นอย่างนี้
พระอาจารย์มาพระอาจารย์มา
พระอาจารย์พยอมมาด้วยมา
โอ้โหถ้าพูดถ้าพูดถึงพระอาจารย์แล้วมันจะยากอยู่ พวกเวลาเรื่องเรามันจะเซนซิทีฟไงคนบ้านเราคุยกันเรื่องพระสงฆ์เนี่ยโอ้โหคนคุยเนี่ยพูดเขาผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะสอนไปล้อเลียนพระล้อเลียนเจ้าเนี่ยมันจะเป็นบาป
อะไรอยู่บนหัวครับ
นั่นแหละมันไปครึ่งหัวเลยเห็นไหมล้อเลียนมัน
นรกมันจะกินหัวคุณแล้วนะครับ เย้ เอาละครับเมื่อกี้นี้เปิดมาจากตู้ปน
อ่า
คุณผู้ชมครับเขียนจดหมายกันมาเยอะๆเลยนะครับเขียนมาเลยด้วยลายมือของท่านนะครับจดหมายของท่านนั้นเป็นความสุขของเรานะฮะเขียนมาเลยนะครับไม่จำเป็นต้องลายมือสวยเขียนมาตามธรรมชาติของท่านเลยอยากบอกอะไรอยากติอยากชมอยากแนะนำตัวเองเพื่อเข้ามาในรายการนะครับเปิดรับตั้งแต่ท่านเป็นศิลปะวัฒนธรรมการแสดงทุกภาคทุกแขนงนะครับแนะนำมาได้เลยนะครับหรือจะสมัครมาเป็นดาวประชันก็ได้สมัครเป็นแดนประชันก็ได้นะครับ
ค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะในมือของเราสามคนคุณผู้ชมเป็นตัวอย่างนะคะที่คุณผู้ชมทางบ้านนั้นส่งมาที่ตู้ปนเจ็ดสิบสองเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ถึงมือเราแล้วค่ะ
ตู้ปนเจ็ดสิบสองคลองจันทร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์นะครับพี่เต๋า
อ่ะ นี่เลยนะฮะนี่เขาส่งมาเขาบอกว่าอยากจะเขาแต่งเพลงมา
อ่า
อยากจะหาศิลปินร้องให้ให้ให้กับเพลงที่เขาแต่งสักหน่อย
สบายมาก
วันนี้ศิลปินเยอะเลย
อ่า
เป็นเป็นเพลงผู้หญิงหรือผู้ชายครับพี่เต๋า
เพลงอะไรยังไม่ระบุเพศสำหรับเพลงนี้นะฮะเออ
เฮ้ย เอาเว้ยมีเพลงมีเพลงมาเอาเว้ย
มีคุณจะเลือกเพลงไหนนะมีจังหวะสามชาตินักร้องไร้สังกัดกับรู้หน้าไม่รู้ใจนะฮะ
อ้า
เลือกเพลงไหน
วเอาแล้วเอาแล้ว
เลือกเพลงไหน
เขาต้องการนักร้องผู้หญิงผู้ชาย
นั่นน่ะสิ
เขาไม่ได้ระบุเพศอืมนะฮะเขาบอกว่าผมแต่งเพลงมาพร้อมรายการด้วยเพลงเป็น
ฮะ
เพลงผู้หญิงร้อง
อ้าว
อ้าว
พี่พี่พี่มีเพลงเยอะแล้ว
เกิดเลยเกิดเลย
เฮ้ย
อ่าตุ๊กแกตุ๊กแก
โอกาสมาแล้วเว้ย
ตุ๊กแกผู้หญิงเหรอ ผู้หญิงเหรอ
โอกาสมาถึงที่
เออ
โอกาสมาถึง
คว้าเลยคว้าโอกาสเร็ว
พี่เขา
คว้าคว้า
เขียนเพลงมาให้
คว้าโอกาส
คว้าโอกาส
สวยๆอย่างหนูเนี่ยต้องรู้หน้าไม่รู้ใจ
เออชื่อเหมาะมากด้วย
เออ
รู้หน้าไม่รู้ใจ
รู้หน้าไม่รู้จะรู้ไปทำไม
รู้หน้าไม่รู้ใจ
เออ
ร้องไงอ่ะ
รู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ไม่บอกจังหวะมาใช่ไหมคะ
ไม่บอกจังหวะทำไงในกรณีที่คนส่งเพลงมาไม่บอกจังหวะทำไงครับพี่
คุณแม่เอาแบบคุณแม่รู้ต้องลองฟังเนอะ
ปากพูดอะไรก็ได้แต่ในใจคิดอะไรไม่รู้ รู้หน้าก็ไม่รู้ใจ
อ่า
รู้ยังไงก็หน้าไม่รู้ใจ
เออ
เออนี่นี่
เนี่ย
นี่นี่ปากพูดอะไรก็ได้แต่ในใจคิดอะไรไม่รู้ รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจไม่รู้ภายในเขาคิดอะไรอยู่
อ่า
เอ อเอาไว้ร้องเลย
อ่า
เอานะนะ
ดูเนื้อน่าจะเป็นอย่างนั้น
เอานะดูนะด้วยดูนะดูนะด้วย
เอาเลย เออ
ปากพูดอะไรก็ได้
เออ
รู้ใจคิดอะไรไม่รู้
จ้า
อ่านไม่ออก
ไม่ออก
ไม่มีปัญหาในการร้องครับจะมีปัญหาในการอ่าน
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คุณเก่งคะบอกวิธีให้ถูกต้องดีกว่าถ้าเกิดใครอยากส่งมา
อ่ะ ท่านที่ส่งเพลงมานะฮะดีมากๆนะฮะเรายินดี
ค่ะ
บอกจังหวะมาด้วย
ให้การสนับสนุนวิธีการก็คือว่าเพลงเนี่ยนะครับเราก็จะเอาไป เอาไปลองส่งให้นักร้องต่างๆเนี่ยเขาดูนะครับว่าเขาชอบไหมวิธีการก็คือว่าคนที่เขียนเพลงเนี่ยเขาจะมีการอัดเสียงฮะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะครับอัดเสียงแล้วก็ไลฟ์เป็นแผ่นมาคือเป็นการร้องไกด์เขาทำแบบนี้นะครับเสียงร้องของท่านจะเป็นวิธีการร้องของนักร้องแล้วเขาก็จะส่งไปให้คนที่เรียบเรียงเสียงประสานทำดนตรีต่อไปก็จะออกเป็นผลงานเพลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ส่งเนื้อมาอย่าลืมส่งเสียงร้องมาด้วย
งงเดี๋ยวงง
ไม่งั้นก็จะกลายเป็นนี้
ปากพูดอะไรก็ได้ แต่ในใจคิดอะไรไม่รู้ จบแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ ชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
เขาชื่อนะส่งมาจากนครราชสีมานะชื่อคุณสมชายนะฮะเอ่อนามสกุลอ่านไม่ออกจริงๆนะฮะ
วันวันลบพากรวันวันลิพากร
วันลิพากรนะฮะ
รางวัลของคุณสมชายนะครับเราจะส่งน้องตุ๊กแกไปนอนที่บ้านท่านนะครับสามวันสองคืนนะครับผม
ซักผ้าได้ด้วย
ค่ะซักผ้ารีดผ้าถูบ้านนะคะ
นะฮะเตรียมรอรับได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ มามาถึงเรื่องข่าวดีข่าวหนึ่งนะครับขอขอบคุณ เอ ไอ เอส One to Call กับกิจกรรมเก่าแลกใหม่ให้โชคสองชั้นเพียงนำมือถือเครื่องเก่าที่ใช้อยู่มาแลกเครื่อง สามจี เครื่องใหม่เพียงเติมเงิน สองร้อยบาท
พร้อมนำมือถือเครื่องเก่าที่ใช้อยู่ค่ะมารับสิทธิ์แลกรับฟรีนะคะมือถือ เอ ไอ เอส Ola Pop แล้วก็ยังสามารถที่จะแลกซื้อได้อีกค่ะแลกซื้อ เอ ไอ เอส Lava สามจุดห้า ได้ในราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทแต่อย่าเพิ่งนะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของคุณได้ฟรีเพียงกดดอกจันเก้าเก้าเก้าแล้วกดสี่เหลี่ยมกดโทรออกค่ะ
นะคุณผู้ชมนะคุ้มแบบนี้มีที่ เอ เอส ที่เดียวเท่านั้นนะฮะถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้รีบๆหน่อยนะครับเพราะคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีนะฮะและก็รับสร้อยคอทองคำอีกด้วยสำหรับคนที่แลกซื้อนะฮะเครื่องไปแล้วก็รอลุ้นนะฮะรายชื่อนะฮะจะเป็นผู้โชคดีในรายการลูกทุ่งทีวีพูลวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้ครับ
ครับผมยินดีด้วยนะครับรอลุ้นนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะและก็แน่นอนนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะคะจดหมายทุกฉบับแม้ว่าเราไม่ได้อ่านออกรายการรับรองค่ะว่าเดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านแล้วคุณผู้ชมรอสายโทรศัพท์อยู่ทั้งบ้านนะคะ
นะครับผมท่านสมัครมาประเภทใดก็ตามแต่เราติดต่อท่านกลับไปแน่นอนนะครับตอนนี้ส่งท้ายกันก่อนนะฮะส่งท้ายความสุขกันด้วยราชาเพลงโห่เพชรพนมรุ้งรออยู่นะครับลาไปก่อนไทยทีวีดูดีๆกดแรกเจ๊กดแรกเจ๊กดแรกเจ๊ทุ่มยี่สิบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับลูกทุ่งทีวีพูลสวัสดีครับ
ฉันจังโก้เมืองไทยแหละ ทุกถิ่นแคว้นฉันไปทั่ว ป่าพงเขาลำเนาไพรสนเที่ยวสอบค้นหาคนที่หัวใจสามราบดินเสียงน้ำทุกตำบลไม่ให้หลุดพ้นคนเกเรให้มันมองเคเคน ตาเรตาฝันถึงบ้านเก่า
พี่ไปตรวจเยี่ยวเนี่ย ไอ้ท่าพี่บอยหนูพอเข้าใจไอ้ท่ากระดึ๊บเมื่อกี้
อ่ะ
เออก ระดึ๊บท่าอะไรพี่
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเหมือนเดิมแบบดีแล้ว
ยังไงฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว คุณฮะรายการเราต้องการความสนุกสนานนะพี่
ต้องการการผสมพันธุ์เออ
เดี๋ยว
สาร
โอ้ผสมแม่อันแรกก็ดีอันแรกก็ดี
ผสมผสาน
ที่จริงเนี่ยไม่อยากออกมาอันเนี้ย
เออแล้วมาทำไม
ใครมาส่งให้โอ้ยมารายการมันต้องสนุกสนานเดี๋ยวหาพิการ
เออ ใช่ เออโยนทิ้งไป
เออ
กลับบ้านยังไงหาหา
ถามว่าเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมต้องใช้อย่างนั้น
เออ
เฉลยนิดนึง
ฮะ อ๋อ
อาจจะลงมา
จะ จะเรียกคะแนนสงสารเหรอ
เพื่อบอกว่าเลยว่ารายการเขาดีขนาดนี้
เออ
ลูกทุ่ง
ทีวีภู
ทีวีพูครับทีวีพูลูกทุ่งทีวีพูลูกทุ่งทีวีพูเฮ้ยลูกทุ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมอบอกให้พักสามวัน
ลูกทุ่ง
นั่งลงไปสามปีแต่รายการดีๆอย่างนี้ไม่มาไม่ได้
ไม่ได้มีเจตนายกเท้าท่านผู้ชมแต่ประการใดแต่ว่าท่าของเราเนี่ยนะครับจะเตะไปทางด้านข้างนะครับแล้วก็มือคล้องแขนกันไว้นะครับอยากดูนะครับได้จัดไปเอาพวกเรารวมตัวกันนี่ท่านี้นะครับมันเป็นท่าแห่งความสามัคคีฮะคือเราต้องพยุงกันไว้คือเราต้องเหนี่ยวเกี่ยวกันไว้นะครับทำท่าแบบนี้สนุกสนานดีจังเลยนี่คือท่าประจำรายการ
เตะไปข้างๆ
นี่คือท่าประจำรายการเปิดดูเลยนะฮะทุ่มยี่สิบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับไทยทีวีดูดีๆกดเลขเจ็ดกดเลขเจ็ดกดเลขเจ็ดภูมิใจเสนอลูกทุ่งทีวีพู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 เอาลูกทุ่งทีวีพู เหนื่อยพ่อครับดำเนินรายการต่อจากผม โอ้
พ่อมือสั่นแล้ว ตามโคกลางรายการ
โหสิครับพ่อ
โอ้ ใส
นี่คือลูกทุ่งทีวีพูนะฮะเมื่อกี้นี่เป็นการประชันกันครั้งแรกนะครับที่กีตาร์ในแบบฉบับกีตาร์อะไรฮะ
ฮาวาย
กีตาร์ฮาวายนะฮะปะทะกับระนาดซึ่งเป็นเป็น
ระนาด ระนาด ระนาดวาย
ระนาด ระนาดซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำลิเกคณะ ยุทธนาสุขเกษม ของสีสวยงามนะครับไม่นับปีบอยข้างหน้าเมื่อกี้นี้นะครับผมเป็นของแถมนะครับ
โดยเฉพาะอย่างนี้มีอยู่เหลืออยู่ชิ้นเดียวใช่ไหมครับพ่อ
ชิ้นเดียวนี่คือพ่อหรือว่าอะไรนะ
ชิ้นเดียว นี่ค่ะกีตาร์ ที่ตั้งอุปกรณ์คุณพ่อเหลืออยู่ชิ้นเดียวค่ะ
ก็ให้พ่อเก่งเขารับต่อเนี่ยให้พ่อเก่งเขารับต่อเล่นต่อ
อ๋อ นี่ได้มาจากไหนครับพ่อพ่อไปยกบ้านไหนมาครับ
อ่า หาเรื่อง ยิ่งแก่ๆอยู่มาเถอะ อ่า
ฮะ
เพื่อนเขาซื้อให้จากนอก
เพื่อนพ่อคือใครฮะ
นายกอบต
นายกอบต
อ๋อทำไมต้องกระซิบทำไมต้องกระซิบข้างหลังถาม
เป็นนายกอบตที่ไหนครับ
บางกลาง
บางกลางซื้อไว้เป็นของขวัญตอนนี้ได้มาออกในรายการแล้วนะครับ
อ๋อ
อ่า
เอาล่ะรายการลูกทุ่งทีวีพูลนะฮะไม่ได้มีแต่คุณอาเพชรพนมรุ้งเท่านั้นนะครับยังมีคุณเอกราชสุวรรณภูมินะฮะ
ค่ะ
คุณดวงจิตพรเทวี คุณเพชรนภามุกตามา ลิเกคณะยุทธนาสุขเกษมด้านนู้น ด้านนี้ครับ
ลำตัดค่ะลำตัดแม่สมบัติ
ลำตัดแม่สมบัติเดินทางมาจากจังหวัด แม่มาจากจังหวัดอะไรครับ สุพรรณบุรี ทักทายพี่น้องชาวสุพรรณมีเอกลักษณ์ของเสียงหน่อยฮะคุณแม่ครับ
อ๋อสุพรรณชาวสุพรรณช่วยเชียร์ แม่สมบัติศรีประจันหรือว่าแม่ลำจวนส่วนแตงด้วยนะวันนี้มาสู้กันเต็มที่เลย
เชียร์ในที่นี้เชียร์ทำไมฮะพี่เต๋าฮะ
ฮะ
เชียร์อะไรอ่ะ
ก็เชียร์คุณแม่ไงให้มีแรงไง
อ๋อ ว่าจะเต้นประชันกับเราได้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้รายการลูกทุ่งทีวีพูลของเราด้านหลัง
ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมคะอลังการงานสร้างมากๆแน่นอนว่าแต่ละสัปดาห์ค่ะเราจะต้องมีนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวประชันแล้วก็แดนซ์ประชันวันนี้แนะนำแดนซ์ประชันสามทีมด้วยกันค่ะออกมาเลยจากเอราวัณแดนเซอร์
เอราวัณแดนเซอร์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  เอราวัณเอราวัณมาจากจังหวัดอะไรคะ จังหวัดกทม เขตอะไร ลาดกระบังนะฮะเอาเต้นครั้งนี้นะครับถ้าคุณชอบจ้างได้เลยเอราวัณแดนเซอร์ คณะต่อไป
ระวีวันวาไรตี้แดนเซอร์ค่ะ
ลาวีวัน ลาวีวัน เฮ้ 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 เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเป็นแดนเซอร์ที่ไม่สามัคคีกันเลย ละเนระนาดมาก อะไร เนี่ย ให้โอกาสแก้ตัวสวัสดีค่ะคุณน้องค่ะ
นี่ขายลูกชิ้นอยู่หน้าปากซอยใช่ไหม
บอกแม่หรือยังมาเต้นนี่บอกแม่ยัง
ฮะ
บอกแล้วค่ะ
ที่บ้านทำอาชีพอะไร ขายซาลาเปา ที่บ้านทำโอ่งขายเหรอฮะหุ่นเหมือนเลย ที่บ้านทำอะไร
ฮะ
รับจ้างทั่วไปค่ะ
แล้วฟันเราหายไปไหนหมดฮะ
ที่ไหน นี่
เป็นคนที่ไหน
พระประแดงค่ะ
นี่ไม่เหมือนแดนเซอร์เหมือนคนขายลูกชิ้นน่ะ
ชอนี้พิสูจน์พิสูจน์
นี่ดูรองเท้าอีกดูรองเท้า
ดูรองเท้า โอ้ สภาพเยี่ยงนี้ก็มาออกรายการได้ รายการอื่นคัดออกรายการเราคัดเข้า
นี่แล้วดูหลัง
คัดกันมาด้วยใช้วิธีการโกย ที่อื่นไม่เอาส่งมานะครับแดนเซอร์สภาพแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณมีนะฮะส่งมาในรายการของเรานะครับเราเหมาหมดนะครับผม โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์โชว์
โชว์หน่อย
ต้องโชว์
โชว์ลูก
เอา
โชว์หน่อย
โชว์
ต้องโชว์เดี๋ยวไม่มีงาน
โชว์ต่อโชว์ขอร้องเอาตบมือลูกสาวด้วยนะคะ
เฮ้ยเด็ก
เลิศ เขาสบประมาทหล่อนหล่อนต้องโชว์เต็มที่เลย
ดนตรีมาดนตรีมา
ตุ้ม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 
จ้า
เดี๋ยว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 เหมือนเอาเก่า
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้แดนเซอร์หรือแห่นางแมว รายการเรามีทุกประเภท
อีกทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่ง
อีกหนึ่งทีม
อ้าวขอบคุณมากครับไปพักก่อนนะฮะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห อีกหนึ่งทีม
การเต้นรอบนี้จะมีงานหรือเปล่าเนี่ย
ทีมสุดท้ายวาไรตี้แดนเซอร์นะสองพันสิบสามค่ะ
วาไรตี้แดนเซอร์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 เดิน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 ป้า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 
เลิศ
เดี๋ยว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 ทีมนี้น้องปกติเต้นแดนเซอร์หรือว่าไปแข่งพายเรือคะ
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะมาจากไหนครับ อ้าวไอ้นี่กรุงเทพนี่หนองจอก หนองจอกเป็นจังหวัดใหม่หนองจอกนะเต้นมากี่ปีแล้วมีงานกับเขาบ้างไหม
เออ สองสองพันสิบสามไง
อ๋อเพิ่งเต้นปีนี้
เออสองพันสิบสามสิบสี่
นี่สองพันสิบห้า
อ๋อเหรอโอเคคุณน้องครับขอให้ได้งานนะครับโอมเพียงสาธุไปพักได้
เออ
ค่ะเล่นได้ค่ะเล่นได้ค่ะ
แรงนิดนึง
แนะ ค่ะก็คุณมากับแฟนเพลงชาวปากใต้นะคะที่ให้แรงใจ ชมรายการลูกทุ่งทีวีพูกันเยอะๆนะคะ
อ่า ครับ
ผม สงสัยนิดนึง
สงสัยอย่าง
มาจากหาดใหญ่
ครับ
เหนียวไก่หายไหมฮะ ถ้าถ้าพี่เย็นจิต
นี่
หาเหนียวไก่นี่จะเป็นยังไง
นี่โทษโทษนะอันนี้เขาอยู่ยะลา